5 หัวข้อนะคะ การใช้นะคะไลฟ์สดดึงดูดเงินนะ ข้อแรกนะคะ เตรียมตัวของตัวเองนะคะ ให้พร้อมนะคะ หน้าผมนะคะ แต่งตัวให้มันดูดีนะคะ ออกไลฟ์สดนะคะ แล้วพูด story ของเรานะคะ ที่ผ่านๆมานะคะ พูด story ของเรานะคะ ให้ผู้คนได้รับรู้นะคะ ว่าเราเกิดมาจากไหน เรามาได้ถึงจุดนี้อย่างไรนะคะ ข้อ 2 นะคะ แสงมันต้องโอเคนะคะ ใช้แสงนะคะส่องหน้าของเราให้เห็นเราชัดๆนะคะ เพื่อที่จะผู้คนจะได้เห็นนะคะว่าเราชัดเจนนะคะในการไลฟ์สดนะคะ อย่ามืดอย่ามัวนะคะ ใช้อะไรก็ได้นะคะ เพื่อส่งให้เรานั้นมีแสงสว่างนะคะ ไฟอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเรายังไม่มีเงินลงทุนเราก็ใช้โคมไฟก็ได้นะคะ 3นะคะ เสียงเราต้องชัดนะคะ ในการไลฟ์สดเราต้องใช้พลังเสียงนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้คนนะคะได้รู้นะคะ ว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ 4นะคะ ใส่ความสุขและสนุกเบิกบานนะคะ เพื่อที่ผู้ชมนะคะจะได้รู้นะคะ แล้วก็สนุกไปกับเรานะคะ 5นะคะ ความสม่ำเสมอนะคะ ไลฟ์สดเราอย่าไปอายนะคะ เราต้องมาไลฟ์สดทุกๆวัน สม่ำเสมอทุกๆวันนะคะใช้ความสม่ำเสมอนะคะ ในทุกๆวันนะคะ เราจะได้ไม่อายนะคะ แล้วก็ กล้าไลฟ์สดในทุกๆวันค่ะ